สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงซอมบี้ตัวใหม่เหมือนเช่นเคย และซอมบี้ตัวพิเศษตัวที่ 3 นะครับของวันนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับความเหม็นเขียว ที่มันน่าจะเข้ามาเปลี่ยนแนวทางการเล่นของเราไปประมาณหนึ่งเลย มาผมขอนำเสนอเจ้าตัวนี้เลยครับ มันมีชื่อว่า Cesspit สำหรับเจ้า Cesspit นะครับจะเป็นซอมบี้ที่มีการเขียนระบุเอาไว้ว่า เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำทำไมถึงมีซอมบี้เข้าไปรวมตัวที่นั่น จนสุดท้ายเนี่ยทำให้ตัวของพวกมัน มีกลิ่นเหม็นที่แบบระดับที่ว่าชุ่มปอดมากๆ หากมีใครสักคนที่อยู่ใกล้พวกมันมากเกินไป จะเริ่มหมดแรงไปเรื่อยๆ จนแทบจะสู้ไม่ไหว พวกเราหลายคนเนี่ยเคยพบเจอเจ้าตัวนี้มาแล้ว และก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รีบฆ่าแม่งดีกว่า ดังนั้นการสังหารพวกมันเนี่ยคุณจะได้เงินมากขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ จากคำบอกเล่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะทราบความสามารถพิเศษของเจ้า Cesspit นะครับเกือบทั้งหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะครับจากการทดสอบนะ มาบอกเพื่อนๆว่าเจ้า Cesspit นะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ซอมบี้ตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นเหม็นเขียวตลอดเวลาทำให้เรานะครับสังเกตเห็นได้ง่าย ข้อที่ 2 การเข้าใกล้ Cesspit นะครับ stamina ของเรานะครับจะโดนลดลงแบบเรื่อยๆ over time ในข้อนี้เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆนะครับเจอ Cesspit แค่ตัวเดียว อันนี้คือไม่ใช่ปัญหา แต่หากเพื่อนๆนะครับเจอ Cesspit เป็นฝูงเลย แล้วโดน swarm ให้ทุกคนนะครับสังเกตหลอดนะ คุณดูความเร็วนะครับ และสุดท้ายซอมบี้พวกนี้นะครับ เมื่อตายไปแล้วจะไม่สร้างควันอีกต่อไป รวมถึงการใช้ไฟในการสังหารพวกมัน ก็ไม่ทำให้ระเบิดอีกด้วย ส่วนตัวเนี่ยคือผมสนใจตัวนี้มาก ว่ามันจะเข้ามาสร้างความยากยังไง เราจะมีโอกาสโดน swarm ไหมหรือว่าจะมาแค่ตัวเดียว อันนี้คงต้องรอดูนะครับ ไปวันนี้ทางผมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ